สวัสดีค่ะ รีวิวปั๊มเบรกนะคะ อันนี้เป็น รี้เจ้นท์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรวมๆนะคะ รี้เจ้นท์จะจาน สามร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้จานโตกว่านี้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ อ่าค่ะ ตัวนี้จะไม่ต้องดัดแปลงคอม้า ไม่ต้องเอาคอม้าไปเจียนะคะ ลูกค้าสามารถ อ่า เปลี่ยนใส่สลับกับตัวปั๊มเดิมได้ ลูกค้าสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนใส่ปั๊มเดิมได้ แล้วก็หรือจะเปลี่ยนกลับเป็นเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ ทางอู่จัดการแปลงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบสวยๆอย่างนี้เลย ส่วนสีปั๊มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีปั๊มได้ จะเป็นแดงแก้วเขียวทองเลือกได้หมดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ส่วนโลโก้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เอาเป็นตัว รี้เจ้นท์นะคะ จะมีตัว สาม ยู แซด ให้ลูกค้าเลือกอีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ สาม ยู แซด ราคาปกติจะเป็น เอ่อ ตัว อ่า สามหนึ่งห้า นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ สามห้าห้า สามหกสิบ จานโตไปเลยก็แจ้งทางอู่ได้นะคะ ก็เพิ่มให้ได้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ อันนี้พามาดูรีวิวกันก่อนนะคะ จัดเลยค่ะ มาอู่นี้จบได้ทุกอย่างค่ะ